สวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะเรามาส่งท้ายนะคะกับเรื่องซ่อนรักชายาลับกันนะคะก็เป็นอันว่าในเวอร์ชั่นละครนั้นนะคะก็มี CP นะคะทั้ง3คู่ซึ่งเป็นคู่หลักของพวกเราก็สมหวังกันหมดเลยและต่างคนต่างก็มีความรักในรูปแบบของตัวเองนะคะให้กับคู่สมรสของตัวเองเช่นเดียวกันค่ะก็เหมือนเป็นการสะท้อนถึงชีวิตการแต่งงานนะคะของแต่ละคู่แต่ละคู่นั่นเองนะคะอย่างคู่แรกเลยนะคะคู่พระเอกนางเอกของพวกเราค่ะก็เรียกได้ว่าพวกเขานั้นนะคะเป็นคู่แบบคู่รักคู่แค้นกันมาก่อนละกันนะคะเพียงแต่ว่าในช่วงเริ่มต้นโชคดีที่นางเอกของพวกเรานั้นความจำเสื่อมนั่นเองนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นหัวหน้าโจรจากภูเขายางซานแต่ว่าในตอนนั้นจำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใครค่ะก็ได้มีโอกาสนะคะมาพบโดยบังเอิญนะคะกับไหวหยางอ๋องซึ่งช่วยชีวิตของนางเอกของพวกเราเอาไว้นะคะและจากนั้นในเวอร์ชันละครก็ทำให้แบบความทรงจำของหลิวเมียนถังนั้นกลับมาอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็จำได้ทุกสิ่งอย่างเลยว่าตัวเองเป็นใครนะคะมีความแบบสามารถอะไรทำอะไรกิจการอะไรจำได้หมดเลยทุกอย่างก็เลยทำให้มีฉากที่แบบต้องพระเอกต้องไปงอนง้อเยอะนะคะเพราะว่าเขาก็รักกันมาตั้งแต่อย่างนางเอกนี้ก็รักฝังใจเพราะว่าก็เชื่อว่านะคะฉุยจิวในเวอร์ชั่นของฉุยสิงโจไหวหยางอ๋องเนี่ยคนนี้แหละสามีของข้านางก็จำนะคะเพราะฉะนั้นพอจำแบบนี้ก็ปักใจก็ทุ่มเททุกอย่างให้กับสามีนั่นเองในดวงตาหัวใจก็มีให้กับสามีมันก็เลยทำให้แบบรักไปโดยไม่รู้ตัวส่วนสำหรับไหวหยางอ๋องเองนะคะตายแล้วแบบโอ้แต่เราไม่เคยเจอผู้หญิงที่ให้ความอบอุ่นกับเขาขนาดนี้เลยนะคะก็ทำให้แบบอยู่เป็นอยู่ด้วยกันแล้วก็ตายก็จะไปตายกับเขาด้วยอะไรแบบนี้เป็นผู้หญิงที่มีความกล้าหาญแล้วก็ไม่ทิ้งเขาซึ่งเขาก็มีความรู้สึกอบอุ่นใจแล้วก็หลงรักนะคะหลิวเหมียนถังมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถอนตัวไม่ได้นะคะแต่ทีนี้ตอนที่พระเอกเราถอนตัวไม่ได้แล้วเนี่ยนางเอกของพวกเราความทรงจำกลับมาค่ะดังนั้นทั้งคู่นะคะก็จะต้องแบบทะลุพันธนาการแห่งตัวตนของทั้งคู่ออกมาให้ได้นะคะจุดนี้ก็ยาวนานอยู่เนาะลากมาประมาณ 7-8 episode กันเลยทีเดียวสำหรับฉากที่ไม่เข้าใจกันนะคะก็คือคำว่าพันธนาการหมายความว่าหลิวเหมียนถังก็มีนะคะ มีสำนักคุ้มภัยแล้วก็มีกิจการเป็นของตัวเองแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่านะคะเชื่อว่าฉุยสิงโจนั้นหลอกลวงโกหกนางนั่นเองค่ะแล้วก็เอาเปรียบนางนะคะณจุดนี้ก็ทำให้นางเอกของพวกเราโกรธนะคะส่วนพันธนาการของไหวหยางอ๋องฉุยสิงโจก็คือความที่เขาเป็นอ๋องแห่งเจินโจนั่นเองนะคะเขานั้นแบบมีความเขาเรียกว่าเป้าหมายของการทำงานสำเร็จเป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วก็ตัวละครฉุยสิงโจไม่ใช่ตัวละครที่แบบจะมาคิดถึงเรื่องราวของความเป็น สุภาพบุรุษมากมายนักอันนั้นไม่ใช่เพราะว่าเขาโฟกัสไปที่เรื่องงานนะคะถ้าเขาคิดถึงความเป็นสุภาพบุรุษมาเป็นอันดับแรกเขาก็คงไม่โกหกหลิวเหมียนถังว่าเขานั้นเป็นฉุยจิ๋วสามีของหลิวเหมียนถังแต่จริงแล้วเรื่องราวมันก็ต้องมองย้อนกลับไปว่าหลิวเหมียนถังเองเป็นผู้ที่ทึกทักขึ้นมาก่อนว่าฉุยสิงโจนี่ก็คือฉุยจิ๋วสามีของนางนะคะคือมันก็มีหลายอย่างแล้วมันก็พันเกลียวพันเกลียวกันมาเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นสองคนนี้ก็จะต้องจัดการนะคะตัดเหล่าบรรดาพันธนาการทั้งหลายของพวกเขาออกจนกระทั่งใจแลกใจแหละเพื่อนๆก็ต้องยอมรับซึ่งกันและกันเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะแล้วทีนี้ในจุดสุดท้ายนะคะก็คือความเหลื่อมล้ำกันทางฐานะด้วยนะคะเพราะหลิวเมียนถังเองก็แบบคิดว่าถ้าต้องอยู่ใกล้แบบราชสำนักต้องเป็นแบบเชื้อพระวงศ์แบบยังไงดีล่ะอ๋องต่างแซ่ถึงไม่ใช่เชื้อพระวงศ์ที่แท้จริงแต่มันก็มีพิธีการเยอะแยะมากมายไปหมดแล้วตัวเองก็แบบพื้นฐานก็มาจากตระกูลธรรมดานะคะท่านพ่อเองก็มีตำหนิด้วยสำหรับท่านพ่อหลิวของหลิวเมียนถังนะคะ ก็คือเป็นลูกกำพร้าด้วยอะไรด้วยนะคะสมัยก่อนเนาะจีนสมัยก่อนเขาก็มีเรื่องราวที่กำหนดเอาไว้มากมายเลยนะคะคนที่แบบจะขึ้นเป็นพระชายาอ๋องเป็นโน่นเป็นนี่แต่ท้ายที่สุดแล้วความรักนะคะก็สามารถที่จะขจัดเหล่าบรรดาปัญหาเหล่านั้นออกไปได้หมดแล้วก็หลิวเมียนถังของพวกเราเป็นผู้หญิงที่มีความฉลาดมากนะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถจะพานอกจากจะเอาตัวเองรอดได้ดีแล้วก็ยังช่วยเหลือนะคะให้แบบตำหนักอ๋องเนี่ยไอ้จวนอ๋องไหวหยางอ๋องนี่นะคะอยู่รอดปลอดภัยได้อีกด้วยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นการตกหลุมรักกันทั้งคู่แล้วก็มีความเข้าใจกันในที่สุดแล้วก็แต่งงานกันนะคะทีนี้ก็มีคำถามด้วยว่าคู่นี้เขาได้กันตอนฉากไหนนะคะก็หลายท่านก็บอกว่าอาจจะเป็นฉากที่แบบที่หลิงฉวนแล้วมันมีฉากที่แบบเขาจับมือกันแบบดึงไปขึ้นเตียงอะไรแบบนี้เนาะแต่สำหรับหวานแล้วหวานก็ว่าเป็นฉากในคืนวันแต่งงานนั่นแหละเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าเขาให้เราเห็นม่านนะจุดนั้นน่ะเพื่อนๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเขาจะ present เราขนาดนี้มาแต่งงานในช่วงปลายๆท้ายๆแล้วเนี่ยเขาก็คงจะแบบให้เรามองว่านางเอกนั้นเป็นคนที่มีคุณค่าไม่ยอมมีอะไรกับแบบผู้ชายก่อนอะไรประมาณนี้แหละอะงั้นเราก็หยวนหยวนแล้วกันนะคะไอ้ฉากที่มันคลุมเครือเราก็แบบตัดไปเถอะก็เอาเป็นว่าพวกเขาก็มาได้กันในช่วงที่แบบให้พวกเราเห็นแค่ผ้าม่านแดงปิดเห็นรองเท้าสองคู่อยู่ด้านหน้าเตียงเท่านั้นแหละนะคะแหมพวกเราก็ซับน้ำหมากซับน้ำตากันไปนะคะ ดูมาตั้งนานไม่ได้เห็นพวกเขาแบบแต่ละแนวนอนแนวตั้งอะไรจูจุ๊บแบบหวานชื่นกันเลยนะคะเขาจุ๊บกันแบบการ์ตูนการ์ตูนยังไงไม่รู้นะคะเอาไม่เป็นไรค่ะก็สนุกสนานหวานๆไปนะคะมาที่คู่ที่2นะคะคู่นี้ดูมีอะไรอะไรค่ะนั่นก็คือฮองเฮาสือเฉียจีแล้วก็คู่จักรพรรดิจื่อวี่นะคะก็เป็นว่าในตอนแรกนะคะตัวของ ตัวของจื่อวี่นั้นก็เล่นหมากของเขามาเรื่อยๆแม้กระทั่งแบบเขาต้องการอำนาจให้มาก่อนเป็นอันดับหนึ่งเขาก็เลย เอาหลิวเหมียนถังนั้นนะคะให้ออกไปจากกระดานของเขาก่อนเอาไปพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอเขาได้ขึ้นอำนาจแล้วเขาก็กะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาหลิวเหมียนถังกลับมาเป็นฮองเฮาของเขานะคะอันนี้ก็คือในเวอร์ชันละครนะเพื่อนๆแต่แล้วนะคะหลิวเหมียนถังก็ไม่ใช่หมากตายๆที่แบบเขาจะมาหยิบเอามาเล่นได้เมื่อไหร่ก็ได้มันก็ไม่ใช่นะคะหลิวเหมียนถังก็มีความคิดเป็นของตัวนางเองแล้วนางก็แบบแตกหักกับทางจักรพรรดิจื่ออี้มาตั้งแต่ที่นางได้เห็นจื่ออี้นั้นให้โอกาสซุนอินเอ๋อได้เข้าใกล้เขาตั้งแต่อยู่ที่ไอ้ภูเขายังซานในวันสุดท้ายที่นางจะถูกถีบตกหน้าผาแล้วก็ตกลงไปในน้ำแล้วนะคะก็เอาเป็นว่าหลิวเหมียนถังก็ตัดขาดจากจื่ออี้แต่ว่าจื่ออี้นั้นตัดไม่ขาดค่ะก็ยังคิดว่าด้วยความที่เขาเคยมีความผูกพันกันมาก่อนอะไรประมาณนี้เคยเป็นแฟนเก่าเอาง่ายๆก็คงจะทำให้หลิวเหมียนถังนั้นใจอ่อนได้แต่แล้วในที่สุดเขาก็ได้รู้ความจริงนะคะว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นมันไม่ใช่แล้วก็หลิวเหมียนถังนั้นเป็นผู้หญิงที่แบบมีความคิดมีความเป็นอิสระของตัวเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือนางไม่ต้องการที่จะใช้ชีวิตที่มีวงเวียนอยู่แบบเนี้ยในวังหลวงนะคะในราชสำนักอะไรแบบนี้นางไม่ชอบเลยนะคะเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็เคลียร์ใจไปค่ะซือเฉียจีนั้นนะคะก็เป็นผู้หญิงที่เรียกได้ว่า มีความฉลาดแต่ว่าก็เก็บเนื้อเก็บตัวเพราะว่าไม่มีแม่คอยเป็นที่พึ่งในตระกูลแล้วก็เป็นลูกอนุด้วยนะคะคนอื่นๆก็เอารัดเอาเปรียบแล้วก็แบบเยาะเย้ยอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ตอนที่ทางด้านตอนที่สืออี้ควรยังเป็นแม่ทัพอยู่นั้นที่เลือกลูกสาวคนนี้ให้ก็เพราะว่าลูกสาวคนอื่นๆไม่มีใครยอมแต่งกับหัวหน้าโจรค่ะแต่ไม่มีใครเคยเห็นหน้าตาของหัวหน้าโจรไง ก็เข้าใจว่าจื่ออี้นี่จะต้องหนวดเฟิร์มนะคะแบบหน้าตาน่าเกลียดดุดันตัวต้องป้อมๆดำๆอะไรแบบนี้แต่พอทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยจื่ออี้หล่อนี่หว่านะคะแต่ว่าได้รับฉายาว่าเป็นแบบ โจรจากภูเขาอย่างซานอะไรแบบนี้นะคะก็เลยทำให้คนอื่นก็รู้สึกเหยียดหยามซื้อเฉียจีมาด้วยค่ะแต่ต่อมานะคะทางด้านของจื่อวี่เองเนี่ยได้ขึ้นของราชนั่นเองนะคะในจุดของที่เป็นนวนิยายต้นฉบับนั้นนะคะสุยอ๋องรู้อยู่แล้วนะเพื่อนๆว่าจื่อวี่เนี่ยเป็นใครนะคะแต่ว่าในส่วนของละครนั้นน่ะถ้าพวกเราเห็นบทพูดหรืออะไรเนี่ยเราจะรู้สึกว่าท่าทางที่ประหลาดใจของสุยอ๋องอ่ะก็เหมือนกับว่าเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าตัวตนที่แท้จริงของจื่อวี่นั้นเป็นใครมาก่อนนะคะซึ่งณจุดนี้มันทำให้ละครไม่สมเหตุสมผลนะคะเพราะว่าใครจะช่วยจื่ออี้ให้ขึ้นครองราชย์ได้ล่ะถ้าเกิดว่าไม่มีใครมีแต่คนเซอร์ไพรส์ทั้งนั้นว่าจื่ออี้เป็นแบบเป็นรัชทายาทมาก่อนอะไรอย่างนี้เป็นอย่างเงี้ยคือ ในจุดที่เป็นละครคือเป็นลูกขององค์รัชทายาทมาก่อนนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือในนิยายมันจะมีความกลมกล่อมมากกว่าก็คือว่าสุยอ๋องรู้อยู่แล้วเขาก็เลยเสนอตัวที่จะช่วยนะคะเชิดชูให้จื่อวี่นั้นได้ขึ้นครองบัลลังก์นั่นเองค่ะก็เน้นอีกทีว่าในส่วนของบทละครนั้นนะคะก็ท่านสุยอ๋องนั้นมีความเหี้ยนกระหือรือที่อยากจะได้บัลลังก์โคตรๆเลยนะคะสุดๆค่ะแต่ว่า แบบสุดๆแบบต้องเปิดเผยหน้าตาออกมานะคะแต่ว่าในส่วนของนิยายต้นฉบับนั้นเขาอยากได้ก็จริงแต่เขาอะคิดว่าเดี๋ยวจื่ออี้ก็ตายค่ะเพื่อนๆคือเดี๋ยวจื่ออี้อยู่ได้แป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเขาจะขึ้นครองราชย์ได้นะคะ <laughs> เขาเป็นคนที่แบบคือเขาเป็นคนที่แบบจะต้องให้ทุกคนมาอัญเชิญเขาขึ้นเป็นจักรพรรดิเนี่ยนั่นเป็นรูปแบบของความอยากให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองดีแล้วตัวเองทำภาพลักษณ์นะคะให้ตัวเองดีตลอดเวลาสำหรับสุยอ๋องนั่นเองนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะก็ในส่วนของละครนั้นก็ชัดเจนดีนะคะมาแบบโคตรจะโกงเห็นหน้าก็ไม่มีความแบบไม่มีใครปาณีเขาเอาง่ายๆแต่ว่าตอนอ่านนิยายนั้นยังรู้สึกว่าสุยอ๋องยังมีความหล่อๆอยู่บ้างนะคะแต่พอมาดูในเวอร์ชันละครโอ้ยแก่หงำเหงือกเลยนะคะ <laughs> ก็เป็นว่าอ่ะเหี้ยมเหี้ยมโหดๆก็ต้องตายไปนั่นเองนะคะตัวของจื่อวี่เองนะคะก็เริ่มหันมามองถึงความเป็นไปนะคะชีวิตความเป็นอยู่ของฮองเฮาของเขานะคะในเวอร์ชันละครนี้ก็จะชัดเจนนิดหนึ่งว่าฮองเฮานั้นก็ยังคงโดนกดขี่ข่มเหงจากทางตระกูลสืออยู่นะคะซึ่งก็ฮ่องเต้ของพวกเรานั้นก็มักจะให้กำลังใจแล้วก็มักจะแบบประทานอำนาจนะคะให้กับ สือเฉียจีมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการที่จะใช้อำนาจในการเป็นฮองเฮาของนางนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อยๆมองมานะคะถึงภรรยาของตัวเองนะคะหวานว่าในละครก็คู่นี้ก็โอเคมากๆเลยนะคะบทดีทุกอย่างดีไปหมดเลยค่ะจะเป็นฮองเฮามันก็ไม่ได้ง่ายนะคะแล้วก็ยิ่งมาเป็นฮองเฮาในลักษณะที่แบบอย่างเงี้ยแบบฮ่องเต้นะคะมันไม่ได้มีกองสนับสนุนมาเยอะแยะมากมายมาก่อนต้องมาค่อยๆสร้างฐานให้มีความเสถียรภาพนั่นเองนะคะส่วนฮองเฮาก็ต้องสร้างเสถียรภาพของวังหลังเอาไว้ด้วยนะคะฮาเลมค่ะฮาเลมของจักรพรรดินั่นเองก็ถือได้ว่าคู่นี้ทั้งเหมาะสมแล้วก็ทุกคู่นี้ก็มีความรักให้กันในที่สุดแหละเนาะก็เท่าที่มองพวกเขามองตาพวกเขาแล้วก็ซาบซึ้งใจใน การต่อสู้แบบเป็นตายด้วยกันนะคะแล้วก็มาที่คู่สุดท้ายนะคะเรียกว่าเป็นคู่ผีผลักสำหรับเจ้าเฉียนกับเหอเจิ้นค่ะผลักมาในเวอร์ชั่นละครเท่านั้นนะเพื่อนๆถ้าจะไปตามหาในเวอร์ชันนิยายอ่ะคู่นี้เขาไม่ได้คู่กันต่างคนต่างก็มีเมียแล้วก็มีหลัว ของแต่ละคนไปนะคะแต่ว่าในละครก็จับพวกเขามาคู่กันนั่นเองค่ะก็เป็นว่านะคะตระกูลเหอนั้นน่ะมีความทะเยอทะยานแล้วก็ต้องการ ที่จะให้นะคะเหอเจิ้นนั้นได้แต่งงานเข้าไปในตระกูลเหอแล้วก็ได้เคยใช้วิธีถึงกับขั้นวางยาปลุกกำหนัดอะไรแบบนี้นะคะโอ้ยตายค่ะอันนี้มันเป็นแนวตลาดมากๆเลยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะก็แซวอีกทีว่าหมอเทวดาเจ้าเฉียนนั้นโดนวางยาปลุกกำหนัดค่ะเพื่อนๆ <laughs> แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะก็ยังดีที่บทละครไม่ได้เลอะเทอะมากไปกว่านี้นะคะโดยการที่ให้ทั้งคู่นั้นมาได้กันอะไรแบบนี้ก็ดีแล้วที่ไม่ได้กันนะคะเพราะถือว่าถ้าได้กันนี่เลอะเทอะมากๆเลยคือเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่ต่างคนนะคะต่างก็มีวิถีทางที่ดีที่เพียบพร้อมแหมจะมาได้กันแบบด้วยยาอะไรแบบนี้มันก็กระไรอยู่นะคะทีนี้ก็เลยณจุดนี้พอมีการวางยาเกิดขึ้นก็เลยต้องมีการแต่งงานใช่ไหมคะแต่ว่าเหอเจิ้นก็ตัดสินใจที่จะแบบไม่เอาดีกว่าเราจะอยู่แบบแต่งงานไปแล้วอยู่แบบอับอายนะคะกับวิธีการที่ได้แต่งเข้าจวนโหอะไรแบบนี้นางก็ไม่เอานางก็หนีการแต่งงานไปแล้วก็ไปศึกษานะคะเดินทางไปทั่วใต้ล่าเพื่อศึกษาเครื่องเคลือบอะไรอย่างเงี้ยนางก็ไปจนกระทั่งแบบโชคชะตานะคะมันก็วนๆทำให้มาเจอกับเจ้าเฉียนอีกนะคะในเวอร์ชันละครนั่นเองแล้วก็ในที่สุดแล้วนะคะก็แบบโชคดีด้วยนะคะท่านแม่ของเจ้าเฉียนเนี่ยของโหเนี่ยนะคะดีมากเลยนะคะท่านแม่น่ารักนะคะแม่สามีน่ารักมากแล้วก็ดูมีความเอ็นดูว่าที่ลูกสะใภ้เหอเจิ้นมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วแน่นอนว่าทั้งคู่นี้นะคะถึงแม้ว่าในละครจะยังไม่ทันมีฉากแต่งงานกันแต่ว่าเราก็รู้แล้วล่ะคู่นี้เขาคู่กันแน่ๆนะคะแล้วก็ต้องมีความสุขมากๆต่อไปเช่นกันนะคะก็เป็นว่าความสัมพันธ์นะคะของทั้ง3คู่เนี่ยก็แต่ละคู่ก็มีเรื่องราวเป็นของตัวเองนะคะจะหนักจะเบาก็อยู่ที่ตำแหน่งนั่นเองค่ะคู่ที่เบาสุดก็ต้องเจ้าเฉียนกับเหอเจิ้นนะคะพวกเขาใช้ชีวิตชิวๆได้แต่ว่าสำหรับคู่รองต่อมานะคะที่มีความชิวๆได้ก็คู่ไหวหยางอองนะคะกับหลิวเหมียนถังของพวกเราแล้วก็คู่ที่ไม่ค่อยชิวเท่าไหร่นะคะเครียดนะคะนั่นก็คือคู่ที่ต้องเดินหมากอยู่ตลอดเวลารับมือกับเสือสิงห์กระทิงแรดในราชสำนักนั่นก็คือคู่ของจักรพรรดิแล้วก็คู่ของฮองเฮานั่นเองนะคะใน3คู่นี้นะคะหวานก็ชอบทุกคู่เลยค่ะแต่หวานก็เรียงอย่างที่หวานเรียงเนาะหวานเรียงหวานชอบคู่ของจักรพรรดินะคะคู่แรกแล้วก็มาเป็นคู่ที่2ก็คู่ของพระเอกนางเอกนะคะแล้วก็คู่ที่3ก็คือคู่ของเจ้าเฉียนแล้วก็เหอเจิ้นนั่นเองค่ะแต่ว่านักแสดงนะคะแอดหวานก็ชอบคุณหวังชูหลานแล้วก็คุณจางว่านอี้นะคะมาเป็นอันดับ1อยู่แล้วนะคะ <laughs> เอาละค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะค่ะชอบคู่ไหนมากที่สุดนะคะแล้วก็เรื่องนี้จบแล้วนะคะเรตติ้ง International 8.5 นะคะสำหรับเรื่องนี้แล้วก็เรตติ้งในประเทศจีนโต้ป่านเองก็ดีนะคะก็ขึ้นถึง 8 เช่นเดียวกันก็เป็นอะไรที่ดูง่ายๆสบายๆเพลิดเพลินลื่นๆไปนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในเรื่องต่อไปนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ